สวัสดีครับ มาอยู่กับ Joomla นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ตัว component พิเศษนะครับ ที่ไม่มีอยู่ใน Joomla ปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็น component ที่ เรา จะนำเสนอนะครับ ชื่อว่า SP Page Builder นะครับ จะเป็น component ที่ ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะใช้ในการบริหารจัดการหน้าเพจนะครับ โดยสามารถ จัดการได้หลายรูปแบบนะครับ มีลูกเล่นมากมายนะครับ ก็เราไปดูกันนะครับ ก็มาที่ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่า มีเมนูที่ชื่อว่า SP Page Builder อยู่ด้านบนนะครับ ก็กด drop down ลงมานะครับ แล้วก็กดที่เพจนะครับ เข้ามาถึงนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ก็จะมีเช่นหน้า Home About Us นะครับ Contact นะครับ อยู่นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่ใช้ในการบริหารจัดการหน้า เว็บไซต์ให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของหน้า Home กันนะครับ ก็ กดคลิกเข้าไปที่หน้า Home นะครับ ครับ เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะแสดงผลเป็น row นะครับเป็นแถวๆไปนะครับ ก็จะมี 1 ก้อนนะครับ 2 ก้อน 3 ก้อนไล่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็จะเป็นการ จัดการหน้า Home ของเรานะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าหน้า Home ของเราเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ header นะครับ we help people and small business นะครับ ก็จะเห็นนะครับ we help people and small business นะครับ ก็เป็น text ไปนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนข้อความตัวนี้นะครับ เราก็สามารถกดคลิกที่ตัว รูปดินสอตัวนี้นะครับ จะมีคำสั่ง edit add on อยู่นะครับ มากดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นชื่อ title ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ ก็พิมพ์ไป จากนั้นก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ กด save ก็ไป refresh หน้าจอดูนะครับ ก็จะเห็นว่า มีข้อความใหม่ที่เราพิมพ์เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีตัว button นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ตัวนี้อยู่นะครับ ปุ่ม นะครับ นี่ก็จะเป็น โมเดล pop up นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการกดคลิก แล้วก็ pop up ขึ้นมานะครับ จะเป็น pop up แล้วก็จะเห็นว่า เป็นแท็บต่างๆนะ ครับก็ ในแท็บต่างๆ นี้ก็จะเป็นการแก้ไขในจุดต่างๆของหน้า โฮมของเรานะครับ ก็ จะมีแท็บ ตัวรูปภาพนะครับแบบนี้ครับก็จะเห็นว่าเป็นบล็อก 3 จุด 3 แถวแบบนี้นะครับ header นะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นข้อความ ซึ่งเราสามารถ ปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นเราอยากจะได้แถว เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แทรกแถว ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดที่ add new row ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะให้เรา เลือก ว่าเราจะต้องการสร้าง กี่คอลัมน์นะครับ อย่างเช่นผมเลือก 2 คอลัมน์ตัวนี้ เราก็จะได้ row แถว 2 คอลัมน์ 2 ช่องแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดที่ add new add on นะครับ จะปรากฏ ตัว ฟังก์ชันต่างๆครับของตัว SP Page Builder นะครับ ก็จะมีให้ใช้งานค่อนข้างเยอะแยะมากมายในการ สร้างตัว add-on ลงไปในแต่ละจุดของมันนะครับ โดยที่เราจะนิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็นการแทรกรูปภาพลงไปนะครับ เช่นเราก็กดไปที่ image นะครับ เราก็จะได้ add-on image ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า select image ก็คือรูปภาพครับที่เราเลือกอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพพื้นฐานที่ระบบให้มา เราสามารถกด choose your image ได้ ครับ มันก็จะ ป๊อปเข้ามาหน้าต่าง Media Manager ของเรานะครับ เราสามารถอัปโหลดไฟล์ ลงไปนะครับ จากในคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ โดยรูปภาพก็จะต้องเป็น ภาษาอังกฤษกับตัวเลขที่เป็นชื่อนะครับ ห้ามมีเว้นวรรคห้ามมีอักขระพิเศษนะครับ เมื่ออัปโหลดรูปลงไปแล้วก็กดคลิกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็กด insert นะครับ ภาพก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ กดปุ่มติ๊กถูกตัวนี้นะครับ เป็นการเซฟนะครับ เราก็จะได้แท็บ Image ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ลองเซฟดู กลับไป refresh ครับ ภายใต้นี้เราก็จะมีตัวบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรูป ที่เราใส่ลงไปนะครับ ทางแท็บทางด้านซ้าย ครับ เราก็จะใส่เป็นรูปและด้านขวาเราก็จะใส่ข้อความลงไปนะครับ แล้วก็กด add new add on อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ไปเลือก ที่เป็น text box นะครับตัวนี้ แล้วก็จะสามารถใส่ข้อความได้นะครับ ก็กด text box ขึ้นมา ครับ ก็จะมี title หัวเรื่องให้เราใส่นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหัวเรื่องไป นะครับ สามารถตั้งไซส์ตั้ง รูปแบบตัวอักษรได้นะครับ ตั้งขนาดได้นะครับก็ใส่ไปขนาด นี้ก็จะเป็นความสูงของบรรทัดนะครับถ้ามีข้อความหลายบรรทัดก็สามารถตั้งความสูงได้ ครับตั้งรูปแบบของฟอนต์นะครับเป็นขีดเส้นใต้ตัวเอียงหรือว่าตัวที่มีอักษร alphabet ภาษาอังกฤษเท่ากันนะครับให้มันใหญ่เท่ากัน จะเป็นตัวหนาพวกนี้นะครับเราก็จะมีให้เราเลือกความหนานะครับก็จะมีตั้งแต่ normal มี medium มี semi bold มี bold มี extra bold มี black นะครับก็ยิ่ง เป็น black ก็จะหนามากนะครับเลือกเป็นสัก semi bold แล้วกัน เส้น spacing นะครับก็จะเป็นระยะห่าง ของคำนะครับก็อยากให้คำมันห่างกันแค่ไหนก็ใส่ลงไปได้นะครับ หรือจะชิดกันก็ได้นะครับติดลบก็จะเป็นการชิดกันแต่ถ้าเป็น บวกก็จะห่างกันไปนะครับ ไว้ตั้งเป็น default ไว้นะครับแล้วก็ title color ก็จะเป็นสีของ header นะครับก็จะตั้งสีได้นะครับเช่นผมอาจจะใช้สักสี ฟ้าแล้วกัน แล้วก็ title margin top กับ title margin top bottom นะครับก็จะเป็น ระยะห่างบนกับล่างของตัว title นะครับก็สามารถตั้ง ระยะห่างได้ทำให้ตั้งเข้าไปให้วางไป ส่วน content ก็จะเป็นข้อความที่เรา พิมพ์ลงไปนะครับหรือว่าจะไป copy มาวางก็ได้นะครับ ก็ตั้ง content alignment นะครับจะเป็น left เป็น right หรือจะเป็น center ก็ได้ครับให้มันข้อความอยู่ชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะครับ ก็ตั้ง ตัวฟอนต์ได้นะครับ ก็ขนาดตัวอักษรก็ใส่ได้นะครับใส่สัก 20 แล้วกัน ก็ความสูงนะครับของ แต่ละบรรทัดนะครับระยะห่างนะครับ อันนี้ก็ความหนาของฟอนต์นะครับถ้าไม่ใส่ก็เป็นเส้นตัวบางปกตินะครับ แล้วก็ drop cap นะครับก็จะเป็นการทำให้ตัวอักษรตัวแรกของข้อความใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะติ๊ก drop cap เป็น yes ไปนะครับ ก็ drop cap color ก็ใส่ได้นะครับ เช่นใส่เป็นสี เขียวแล้วกัน นะครับ drop cap size นะครับก็ตั้งขนาดของตัวอักษรใหญ่ขึ้นได้นะครับก็ถ้าไม่ตั้งก็จะเป็น default ไปนะครับก็ apply นะครับแล้วก็ save ก็ refresh หน้านะครับ เราก็จะเห็นเป็นหัวเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นข้อความครับโดย ถ้าเราตั้ง drop cap นะครับตัวอักษรตัวแรกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ ก็การแก้ไขก็กดคลิกที่ตัวดินสออีกทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะครับอาจจะ drop cap ไม่เอาละกด yes ออกให้เป็น no ไปนะครับ apply แล้วก็ save มา ครับ ตัวใหญ่ตัวแรกของเราก็จะเล็กลงแล้วนะครับ แบบนี้ แล้วก็เราสามารถสลับตำแหน่งของตัว add-on ได้นะครับ เราสามารถย้ายไปย้ายมาได้โดยการเอาเมาส์ไปชี้ ให้เป็นรูปตัวบวกแบบนี้นะครับ แล้วก็ลาก ไปวางไว้ช่องหนึ่ง ก็สลับกันไปแบบนี้นะครับก็ save ก็ refresh นะครับ มาสลับตำแหน่งมันได้นะครับ หรือตำแหน่งของแถวนะครับ เราก็สามารถสลับได้นะครับ โดยการลาก ตัว row นะครับ ตัวบวกหน้า row เนี่ย กดลากขึ้นไป ปล่อย นะครับข้อความก็จะถูกลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับเราก็ save นะครับ ก็จะย้ายลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ในส่วนของคอลัมน์นะครับ เราสามารถเพิ่มคอลัมน์ได้ครับ โดยที่สมมติว่าเราเป็น2คอลัมน์โดยดั้งเดิมเนี่ยเราก็สามารถคลิกที่ตัว add manage column ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มคอลัมน์เช่นอาจจะเพิ่มเป็น3แถวแทนนะครับ ก็จะได้แถวที่3ถูกขึ้นมาครับผมอาจจะใส่อย่างอื่นลงไปนะครับ เช่นผมก็ อาจจะไปเลือก ตัววิดีโอขึ้นมาครับตัวหนึ่ง ครับ ก็จะเป็น add-on ทางวิดีโอนะครับ เราก็จะสามารถใส่ลิงก์ YouTube ลงไปได้นะครับ เราก็ไป copy URL YouTube มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ ก็กดคลิกถูกนะครับตัวนี้ มันจะมีวิดีโอโผล่ขึ้นมาเป็นช่องที่ 3 แล้ว แล้วก็กด save ก็ refresh นะครับ มันก็จะกลายเป็น3คอลัมน์แบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมีวิดีโออยู่ นะครับ โอเค โดยเราสามารถเปิดปิดแท็บที่เราไม่ต้องการได้นะครับ ถ้าเรากด ที่ลูกตาหนึ่งครั้งครับ มันก็จะทำการปิด ตัว ออตัวนี้ชั่วคราวนะครับ ไม่แสดงผลนะครับ แล้วเราก็ลองเซฟดู ก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าแถวก็จะยังเป็น3แถวเหมือนเดิมนะครับ เราต้องไปปรับให้มันกลับมาเป็น2คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคอลัมน์ตัวนี้เรานอกเหนือจากการตั้ง ที่ตัวระบบตั้งไว้ให้สำเร็จรูปแล้วเนี่ย ก็จะมีเห็นว่าใน1คอลัมน์เนี่ยจะมี 12 นะครับ 12 ช่อง ครับ 2คอลัมน์นะครับ ครึ่งๆก็จะเป็น6บวก6นะครับ 3คอลัมน์ก็จะเป็น4บวก4บวก4นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งสละเองได้โดยการกด Custom นะครับ แล้วก็ใส่ ช่อง คอลัมน์ที่เราต้องการลงไป เช่นผมอาจจะเอาสักเป็น7บวก5เท่า12นะครับ ก็ generate ขึ้นมานะครับ ตัวแถวข้างหน้าก็จะเป็น7ช่องก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าเดิมเมื่อกี้ที่เป็น6ช่องนะครับ อันนี้ก็จะเหลือแค่5ช่องก็จะเข้าไปแคบลงหน่อย ก็ลองเซฟดูนะครับ ตัวข้อความมันก็จะกินเกินครึ่งมาอีกนิดนึงนะครับ ก็รูปก็จะเล็กลงไปหน่อยนึงครับ เราก็จะเห็นว่ามีการตั้งแบบพิเศษนะครับ อย่างเช่น6บวก6บวก12นะครับ ก็จะเป็นการตั้ง 2 คอลัมน์บนแล้วก็ 1 คอลัมน์ตรงกลางข้างล่างนี้ ก็ สามารถตั้งได้นะครับ ก็จะเป็น 2 คอลัมน์ข้างบนแล้วก็ 1 คอลัมน์ยาวๆข้างล่าง แล้วแต่เราต้องการจะสะดวกใส่อะไรลงไปนะครับ ก็จะเป็น ตัววิดีโอโผล่ขึ้นมาตรงนี้แทนนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะ ปิดแสดงผลทั้งแถวเลยนะครับ เราก็สามารถกดที่ drop down ตรงนี้แล้วก็กด ที่ disable row นะครับ ก็จะเป็นการ ปิด ทั้งแถวนี้ไม่ให้แสดงผลนะครับ ก็จะหายไปทั้งแถวแล้ว ส่วนนี้เราก็สามารถ เปิดกลับมานะครับก็ enable row นะครับ เราสามารถ copy แถวได้นะครับ ก็โดยการกดที่ duplicate row นะครับ มันก็จะ คัดลอกแถวขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าจะ copy ตัว add-on ขึ้นมา เราก็กดที่ clone add-on ขึ้นมา เราก็สามารถ clone มันขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานณตำแหน่งอื่นๆได้หมดนะครับ ถ้าจะลบนะครับ เราก็กดที่ปุ่มถังขยะนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็กด delete add-on ไป แล้วก็กดโอเค มันก็จะลบ ตัว add-on ที่เราไม่ต้องการแล้วออกไป แบบนี้ ครับ ถ้าเราอยากจะลบทั้งแถวเลย เราก็กดที่ ตัวจุด3จุดนี้นะครับ แล้วก็กดที่ delete row โอเค มันก็จะลบไปทั้งแถว ก็ในส่วนของ SP Page Builder ตรงนี้ก็จะไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เรามาต่อครั้งหน้านะครับ